เดี๋ยววันนี้จะพาไปหาปลาน้ำล้นครับ ไปหาตรงที่ประตูระบายน้ำฉุกเฉินที่น้ำล้นออกมา ถ้าน้ำมันไหลล้นออกมาเยอะขนาดนั้นน่ะ ปลายังไงก็ออกมาแน่ แต่ถ้ามาหาตามแบบเนี้ย โอกาสที่จะได้ปลาตัวเป็นๆน่ะน้อยอยู่ ไม่เชื่อรอดูเลยครับ น้ำไหลซัดลงมาแรงขนาดเนี้ย ต่อให้เป็นปลามีครีบว่ายในน้ำได้อะ ถ้าปลามันไหลลงมาพร้อมน้ำเนี่ย โอกาสรอดถือว่าน้อยเลยครับ ถ้าเจอตัวปลาเนี่ยตัวก็น่วมหมดละ เพราะว่าเวลาปลามันไหลลงมากับน้ำเนี่ย มันกระแทกกับโขดหินครับ ปีที่แล้วเรามาหาเหมือนกัน บางตัวเนี่ยนอนแข็งอยู่เกล็ดแทบไม่มี ที่เกล็ดปลาแทบไม่มีเนี่ย มันโดนหินขูดออกหมดครับ แบบนี้แหละครับวิถีชีวิตแบบบ้านๆ ต้องรู้จักเรียนรู้แล้วก็สังเกตไว้ นั่นไงขับรถเลาะลงมาเรื่อยๆ เหมือนจะเจอตัวปลาเลยครับ แต่ไม่รู้ปลาอะไรอยู่ไกลอยู่ นอนเกยตื้นอยู่โขดหินตรงกลางน้ำนู่น น้ำยังถือว่าไหลแรงอยู่ครับ แต่ก็ยังพอเดินข้ามไปได้ ขนาดมองอยู่ถนนห่างไป 100 เมตรยังเห็นตัวใหญ่ขนาดนี้ เราว่าปลาตัวเนี้ยไม่ปลาช่อนก็ปลาชะโดแล้วครับ ต้องรีบเอาครับ ถ้าเกิดปล่อยไว้เนี่ย คนอื่นมาเจอเขาก็เอาอยู่ดี น้องมันดมดูยังไม่มีกลิ่นครับ น่าจะได้อยู่ ดีนะเนี่ย พอเรารู้ว่าน้ำแห้ง เราออกมาก่อนเขาเลย ตัวนี้จะเป็นปลาชะโดครับ ไซส์ก็อยู่ที่ประมาณ 2 โลกว่า เห็นไหมครับ ดูตามตัวสิ เกล็ดแทบจะไม่มี จะมีได้ยังไงล่ะครับ มันไหลลงมากับน้ำ ขูดมากับหิน ถลอกปอกเปิกหมด เราเช็คดูแล้วครับ ยังสดๆอยู่เลย วิธีดูปลาว่าตัวสดหรือไม่สดเนี่ย ให้ดูที่ตามันกับครีบมันครับ ถ้าตาใสๆครีบยังสดๆอยู่เนี่ย นั่นแหละครับ ยังไม่เน่าหรอก ทำไงได้ล่ะครับ ปลาตัวเดียวเจอพร้อมกันสองคน เลยตกลงจะแบ่งกันครับ เลยทำเป็นสองส่วน ส่วนหัวกับส่วนหาง เราว่านะ ปลาที่มันตกลงมาเนี่ยน่าจะมีอีก แต่ตอนเนี้ยบางจุดน้ำก็ยังไหลแรงอยู่ครับ ไปไม่ได้ ถามน้องคนที่มันเฝ้าระวังเขื่อนอยู่ น้องมันบอกอีกประมาณ 5-6 ชั่วโมงอะค่อยมาดูใหม่ น้ำถึงจะลด มาเก็บปลาแบบเนี้ยแทบไม่ต้องใช้อะไรเลยครับ ใช้ตาอย่างเดียว ตาดีก็ได้ตัว ตาไม่ดีก็ไม่ได้ตัว ถ้าเป็นเนื้อปลาชะโดเนี่ย ถ้าเกิดได้เยอะเอาไปทำเป็นเนื้อแดดเดียว แล่เนื้อทำเป็นเส้นเป็นเส้นหมักดีๆนะ บอกเลยอร่อย แต่ฝนก็ยังปรอยๆลงมาเรื่อยๆอยู่ครับ น้ำที่ไหลลงมาก็ยังไหลแรงไหลเชี่ยวอยู่ คืนเนี้ยถ้าจะยังไม่เห็นตัว น่าจะเป็นตอนเช้านั่นแหละครับ รอให้น้ำลดกว่านี้ก่อน แต่ก็ต้องออกมาเช้าๆเลย ตี 4 ตี 5 ต้องออกละ เพราะว่าตรงเนี้ยไม่ใช่แค่เราครับที่รู้ว่าจะมีปลาอยู่ คนอื่นเขาก็จ้องอยู่เหมือนกัน ขอตัวกลับไปนอนสักตื่นก่อนครับ ตี 4 ตี 5 ค่อยออกมา สารภาพตามตรงเลยครับ เมื่อคืนนี้นอนไม่หลับพะวงอยู่แต่กับปลานี่แหละ ตั้งนาฬิกาปลุกไว้ตี 5 พอนาฬิกาปลุกก็ออกมาเลย ผ่านไป 5-6 ชั่วโมงเนี่ยน้ำก็เริ่มเบาลงแล้วครับ เมื่อคืนเนี่ยเราติดฉมวกมาอย่างดี คิดไว้เผื่อเจอปลาตัวที่มันยังเป็นๆอยู่ จะได้ใช้ฉมวกทิ่มเอา แต่ตั้งแต่เมื่อคืนเรามีประสบการณ์แล้วครับ ถ้าจะมาหาปลาตามแบบเนี้ยตัวเป็นๆไม่ค่อยมีหรอก พอตอนเช้าเลยไม่ได้เตรียมฉมวกมา เตรียมแต่ตาดีๆมาก็พอละ นี่ขนาดเราว่าเรามาแต่เช้าแล้วนะ พอตอนมาถึงอ่ะมี2คนหาอยู่ก่อนเราอยู่ละ นี่เราก็จะจอดรถไว้ตั้งแต่ข้างล่างเลย แล้วก็เดินไล่ขึ้นไป ดูสิครับ น้ำไหลลงมาแรงไม่แรงอ่ะ หินที่เขาเอามากองไว้ข้างบนอ่ะไหลลงมาข้างล่างหมดละ เราก็ว่าอยู่ทำไมปลาที่เราเจอเนี่ยเกล็ดแทบจะไม่มีตัวถลอกปอกเปิกหมด ก็เพราะมันไหลลงมาพร้อมกันกับน้ำพร้อมกันกับหินนี่แหละ ทั้งหินที่มันเป็นก้อน แล้วก็หินที่มันติดอยู่กับพื้นแหลมๆ ปลาที่เราเจอเนี่ยเลยดูน่วมหมดเลย นี่ครับ ตัวแรกของเช้าวันนี้ตัวจะเล็กหน่อย หินยังทับตัวปลาอยู่เลย แทบจะต้องขุดกันขึ้นมาเลยทีเดียว ตัวแรกที่เราได้ของเช้าวันนี้น่าจะเป็นปลาขอแยงครับ เนื้อยังสดๆอยู่เอาไปทำกินได้ ถ้าเป็นพวกปลาขอแยงเนี่ยเอาไปย่างก็อร่อย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขาจะเอาไปทำกันเอาไปแกงใส่หน่อไม้ส้ม แกงแบบใส่น้ำไม่เยอะอร่อยเลยครับ นัวด้วย ขนาดปลาขอแยงตัวเล็กๆเนี่ยยังไม่เหลือ แล้วถ้าพวกเป็นตัวปลาใหญ่ๆไหลลงมามันจะรอดเหรอครับเนี่ย เดินมาได้สักพักแล้วครับกว่าจะได้แต่ละตัว ตัวที่2ก็ตามมาติดๆครับ ตัวนี้จะเป็นปลาขาวสร้อย ร่องรอยตามตัวเนี่ยก็แทบจะเหมือนกันกับปลาขอแยง มีแต่รอยถลอกปอกเปิกหมด ถ้าเป็นพวกปลาขาวปลาขาวสร้อยเนี่ยเอาไปทอดครับ ใส่เกลือใส่รสดีก็อร่อยดี เอ๊ะเสียดายว่ะ ไม่ได้เอาพวกสวิงหรือว่าแหมาด้วย เจอวังน้ำใหญ่ๆแบบเนี้ยน่าจะมีปลาตกค้างอยู่ บางที่น้ำก็ยังไหลแรงอยู่ครับ เดี๋ยวรอให้น้ำไหลเบากว่านี้อีกหน่อยครับ เดี๋ยวค่อยมาดูปลากัน เราค่อยๆเดินไล่จากข้างล่างขึ้นมาข้างบนเนี่ยเพิ่งได้ปลา2ตัวนั่นแหละ ก็แบบนี้แหละครับ หาอยู่หากิน ถ้าได้ตัวก็ดี ถ้าไม่ได้ตัวก็ไม่เป็นไร ตามกอหญ้าตามกิ่งไม้พวกนี้น่าจะมีปลาดีจัง เมื่อกี้ตอนที่เราเดินขึ้นมาฝั่งนู้นละ เดี๋ยวขากลับเราจะเดินลงฝั่งนี้ สำหรับเราเนี่ยหาปลาหาอยู่หากินแบบนี้มันๆไปเรื่อยครับ นั่นไงนั่นไง อะไรขาวๆวะนั่น น่าจะเป็นปลาวะทุกคน แถมตัวใหญ่ด้วย ต้องทิ้งกระชังกับเคียวลงไปก่อนครับ พื้นที่สูงอยู่พอสมควร เราก็รีบถลายลงมาเลยเมื่อกี้ เดี๋ยวคนอื่นมาเห็นก่อน ไปดูตัวนั้นครับ ถ้าใช่ปลาตัวจริงๆเนี่ยตัวใหญ่แน่ ขนาดมองจากข้างบนยังเห็นตัวเลย เอ้า ถ้าตัวขาวๆตัวแบนๆแบบนี้น่าจะเป็นปลากายครับ น่าจะถลายลงมาพร้อมกันกับน้ำพร้อมกันกับหิน เรามาค้างอยู่ตรงซอกหินนี้พอดี ฮ่าฮ่า วันนี้โชคดีครับ มาเจอก่อนเขา ไซส์ขนาดเนี้ย 3-4 โลน่าจะได้ ให้ดูรอยถลอกปอกเปิกสิครับ มันจะไปรอดได้ไงอย่างนี้ น่าจะไหลมาติดตรงซอกหินตรงนี้ตั้งแต่เมื่อคืนละ แต่ก็ถือว่ายังดีครับ มีน้ำไหลผ่าน เนื้อมันก็เลยยังไม่มีกลิ่น ครีบมันก็ยังแดงๆสดๆอยู่นิดนึง ฮ่าฮ่า พอเลยวันนี้ได้ตัวเดียวน่าจะพอละ ได้ตัวใหญ่ขนาดเนี้ยใส่ตะกร้ามอไซค์ไปยังไงคนก็มอง เอาเถอะ เดี๋ยวให้บ้านซากันแน่ว่าจ่าเบนได้ปลาตัวอย่างใหญ่ เป็นไงครับผลงานสายตาเรา เออ ให้มันได้แบบนี้สิ สมกับตั้งใจมาแต่เช้าหน่อย ไม่รู้แล้วครับ เจอใครมาหาปลาเราก็อวดหมดอะ ได้ตัวใหญ่แบบเนี้ยอกผายไหล่ผึ่งได้เลย เฮ้ย เสียดายว่ะ ถ้าเกิดเราลงมาข้างล่างนะ เจออีกตัวแน่ ตาไหมแกบอกว่าได้จากป่าต้นอ้อข้างล่าง นี่แกก็ได้อีกตัวหนึ่งได้ตรงป่าข้าว เห็นไหมครับ บอกแล้วถ้าเกิดปลาไหลลงมากับน้ำเนี่ย สภาพจะเป็นแบบนี้แหละ ถ้าหาไม่เจอเนี่ย ปล่อยไว้ก็เน่าทิ้งเฉยๆ กลับแล้วครับทุกคน ทางนี้เขาน่าจะหาหมดละ เดี๋ยวปลากรายตัวที่เราได้มาก็จะรีบแล่เนื้อแล้วก็สับเนื้อไว้ครับ น่าจะเอาไปใช้ได้แค่ส่วนเนื้อมันนั่นแหละ ส่วนหนังกับครีบมันน่ะน่าจะใช้ไม่ได้ละ ปกติถ้าเป็นปลากรายเนี่ย ถ้าได้มาแบบตัวเป็นๆไม่ช้ำเนี่ย ตรงหนังมันกับครีบมันน่ะเอาไปทอดอร่อยครับ ทอดเชิงปลากรายเนี่ยบอกเลยอร่อย แต่สำหรับตัวที่เราได้มาวันเนี้ยน่วมหมดแล้วครับ ใช้ไม่ได้ นี่แหละครับ เนื้อมันเราก็จะเอามาสับแล้วก็ปั้นเป็นก้อน แล้วก็ลวกให้มันสุกเหมือนลูกชิ้นเนื้อปลากรายเลย เฮ้ย ไม่เหมือนนี่หว่า มันก็ลูกชิ้นเนื้อปลากรายเลยนี่หว่านี่ ลวกให้มันสุกไว้ก่อนครับ เดี๋ยวมันจะเสีย เห็นไหมครับ ถึงมันจะช้ำถลอกปอกเปิกมาเนี่ย เราเอามาทำดีๆ มันก็น่ากิน ที่เราลวกไว้เนี่ย เอาไปทำแกงเขียวหวานก็ได้ เอาไปทำเป็นลาบอีกรอบก็ยังได้เลย เป็นไงครับวันนี้ บอกแล้วเราหากินหมาน